ปลุกชีพเศรษฐกิจไทย มาตรการรัฐบาลใหม่ จุดความหวัง หรือแค่ผักชีโรยหน้า สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ณเมืองคอนทาง TalkPodcastThaiLand ครับ วันนี้ลุงเชามีเรื่องร้อนๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากๆ เพราะมันเกี่ยวพันกับปากท้องและการใช้ชีวิตของเรานี่แหละครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็น ปลุกชีพเศรษฐกิจไทย มาตรการรัฐบาลใหม่ จุดความหวัง หรือแค่ผักชีโรยหน้า โอ้โห แค่ชื่อประเด็นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ใครๆก็บ่นเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับข้าวของแพงขึ้น เงินในกระเป๋ามันหดหายไปไหนก็ไม่รู้ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็คิดแล้วคิดอีก หลายคนมองหาความหวังว่า เมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามา จะมีมาตรการอะไรเด็ดๆ มาช่วยให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักอีกครั้ง เศรษฐกิจคือชีวิต หากไร้พิษสงก็เหมือนคนป่วยนอนรอวันตายนะครับพี่น้อง ตอนนี้รัฐบาลใหม่กำลังเตรียมพร้อมเข้ามาบริหารประเทศครับ และหนึ่งในเรื่องที่ต้องเร่งทำคือการกอบกู้เศรษฐกิจที่ชะลอตัว ให้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง หลายพรรคการเมืองตอนหาเสียง ก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตค่าแรงขั้นต่ำ การลดราคาน้ำมัน ไฟฟ้า สารพัดมาตรการเลยครับพี่น้อง แต่ทีนี้คำถามสำคัญคือ มาตรการเหล่านั้นจะเป็นความหวังที่แท้จริง หรือแค่ผักชีโรยหน้า เพื่อให้ดูดีไปวันๆ ลุงเชาจะขอวิเคราะห์ให้ฟังแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งมาตรการระยะสั้น versus ระยะยาว นโยบายส่วนใหญ่ที่เราได้ยินช่วงหาเสียง มักจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นครับพี่น้อง อย่างเช่น การแจกเงิน การลดค่าครองชีพ ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยให้คนมีเงินใช้จ่ายมากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ ข้อดี ช่วยได้ทันตาเห็นครับพี่น้องทำให้กำลังซื้อเพิ่มขึ้น ประชาชนมีเงินไปจับจ่ายใช้สอย ร้านค้าก็ขายของได้มากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแค่การแก้ปัญหาปลายเหตุ ข้อเสีย เหมือนเรากินยาแก้ปวดครับพี่น้อง หายปวดชั่วคราว แต่โรคยังอยู่ เมื่อยาหมดฤทธิ์อาการปวดก็กลับมาใหม่ ถ้าไม่มีมาตรการระยะยาวมารองรับ เศรษฐกิจก็อาจจะกลับมาซบเซาได้อีก ประเด็นที่สองงบประมาณมาจากไหน ทีนี้การจะทำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะครับพี่น้อง คำถามคือ รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน จะกู้เพิ่ม หรือจะจัดเก็บภาษีเพิ่ม ถ้ากู้เพิ่มหนี้สาธารณะของประเทศก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นภาระของลูกหลานเราในอนาคตนะครับ ถ้าจัดเก็บภาษีเพิ่ม ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชน และต้นทุนของผู้ประกอบการ ตรงนี้แหละครับที่รัฐบาลต้องคิดให้รอบคอบ เงินทองของหายาก การใช้จ่ายต้องรอบคอบ อย่าให้เหมือนคนเมาแล้วใช้เงินไม่คิดนะครับพี่น้อง ประเด็นที่ สาม ความเชื่อมั่นของนักลงทุน นอกจากมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐแล้ว สิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยคือความเชื่อมั่นของนักลงทุน ครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือต่างชาติ ถ้าเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยมีเสถียรภาพ รัฐบาลมีวิสัยทัศน์ที่ดี เขาก็จะกล้ามาลงทุน กล้ามาสร้างโรงงาน สร้างงานให้กับประเทศ ถ้าความเชื่อมั่นดี เงินลงทุนจะไหลเข้ามาเยอะครับพี่น้อง เกิดการจ้างงาน เกิดการผลิต เกิดการส่งออกทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน ถ้าความเชื่อมั่นไม่ดี นักลงทุนก็อาจจะชะลอการลงทุน หรือย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่น ทีนี้ก็แย่เลยครับพี่น้อง ตรงนี้แหละครับที่รัฐบาลต้องสร้างบรรยากาศที่ดี ทั้งเรื่องการเมืองที่มีเสถียรภาพ กฎหมายที่ชัดเจน และการลดขั้นตอนบิวโรแครติกที่ยุ่งยาก ประเด็นที่ สี่ การแก้ปัญหาระยะยาวอย่างยั่งยืน พี่น้องครับ การจะทำให้เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งอย่างยั่งยืน ลุงเชามองว่าเราต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้างครับ การพัฒนาคุณภาพคน การศึกษา การฝึกทักษะแรงงานให้มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรม เราต้องตามให้ทันโลกนะครับอีน้อง ต้องส่งเสริมให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง สร้างมูลค่าเพิ่ม การแก้ไขกฎหมายและระเบียบที่เป็นอุปสรรค อะไรที่มันเป็นตัวถ่วงความเจริญ ก็ต้องรื้อต้องแก้ครับพี่น้อง การส่งเสริมภาคการเกษตรให้เข้มแข็ง ภาคการเกษตรคือรากฐานของไทยแลนด์ เราต้องเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ลดต้นทุน เพิ่มช่องทางการตลาด ปลูกต้นไม้ต้องรดน้ำพรวนดิน อย่าหวังเพียงผลผลิตเพียงชั่วคราวนะครับพี่น้อง บทสรุปจากลุงเชาณเมืองคอน พี่น้องครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั้น เป็นเหมือนยาเม็ดแรกที่ช่วยประคองอาการป่วยของเศรษฐกิจ แต่การจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาแข็งแรงอย่างแท้จริง ต้องอาศัยการรักษาที่ต่อเนื่องและครบวงจรครับ รัฐบาลต้องทำงานอย่างหนัก และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องวางรากฐานเพื่ออนาคตของลูกหลานเราด้วยครับ ในฐานะประชาชนอย่างเราๆก็ต้องติดตามการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด ให้กำลังใจในสิ่งที่ถูกต้อง และพร้อมจะเสนอแนะหรือติชมอย่างสร้างสรรค์ครับ วันนี้ลุงเชาก็ขอฝากประเด็นร้อนๆนี้ไว้ให้พี่น้องได้คิดตามนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะเห็นภาพรวมของสถานการณ์เศรษฐกิจ และมาตรการของรัฐบาลได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยกลอนบทนี้นะครับ เศรษฐกิจชาติก้าวไกล ใจชนสุข รัฐบาลหนุนหนับทุกวิถีชน หากแก้ได้ทั้งสั้นยาวก่อสุขล้น ไทยพ้นทุกข์สุขทั่วหน้าสาธุเอ่ยสำหรับวันนี้ลุงเชาณเมืองคอนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนทาง TalkPodcastThaiLand สวัสดีครับ